เรายังคงตามกันต่อเนื่องเกาะไม่ปล่อยกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะคะ
ครับ
วันนี้เอาเรื่องแรกก่อนเลยเพราะว่าหลายคนไม่สบายใจที่สุดแล้วนำมาสู่การชี้แจงจากโฆษกกองทัพบกนะคะกรณีที่มันมีกระแสข่าวว่า
อืม ครับ
เหตุปะทะที่เกิดขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วทหารไทยเคยยึดปราสาทตาควายแล้วก็เนิน350ได้แล้วแต่ถูกสั่งให้ถอนกำลังถูกสั่งให้ถอยออกมาก่อน
ครับ
โอ้โหพอมันมีกระแสข่าวแบบนี้ยอมรับเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ที่สุดแล้วพลตรีวินไทยสุวารีค่ะโฆษกกองทัพบกท่านออกมาชี้แจงบอกว่า
เปอร์เซ็นต์นะครับแต่
ความมุ่งหมายสูงสุดในการปฏิบัติการทางทหารในครั้งนี้คือพื้นที่ภายในแนวเส้นปฏิบัติการต้องไม่มีการวางกำลังของฝ่ายกัมพูชา
นะครับ เราสามารถได้พื้นที่ควบคุมเพิ่มมากขึ้นกว่าก่อนที่จะมีการปะทะ นะครับ ซึ่ง
พื้นที่ปราสาทตาควายรวมถึงเนิน
เล่าให้ฟังถึงตัวแผนที่
350 กองทัพบกไม่เคยระบุเป็นพื้นที่ที่ฝ่ายใดสามารถเข้ายึดในลักษณะวางกำลังทหารได้
เราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ย เรา ควบคุมได้ด้วยการใช้ อาวุธยิงนะครับ
แต่เป็นเพียงยังพื้นที่ที่ต้องการต้องมีการต่อสู้เข้มข้น
ถ้าใครดูที่แผนที่ก็จะเห็นว่าลักษณะการวางกำลังเนี่ย
ก่อนถึงห้วงเวลาหยุดยิง
ตัวปราสาทตาควายเองเนี่ยจะอยู่ในย่านกลางนะครับ
ฝ่ายไทยพบอุปสรรคคือสนามทุ่นระเบิดจนมีกำลังพลได้รับบาดเจ็บ
และ พื้นที่ที่จะ
ในห้วงสุดท้ายพื้นที่การเข้าถึงพื้นที่ดังกล่าว
เป็นพื้นที่ภูมิประเทศสำคัญในทางทหารเนี่ย
จึงถูกกำหนดเป็นพื้นที่สังหารต้องปรับเป็นการควบคุมด้วยการควบคุมพื้นที่ด้วยการยิงของฝ่ายไทยค่ะโดยอธิบายว่าคำว่าถอย
จะไม่ใช่ตัวปราสาทตาควาย นะครับ เพราะว่าปราสาทตาควายเป็น พื้นที่ต่ำ นะครับ แต่เดิมเนี่ยนะครับ หากเรา
อืม
ในทางยุทธวิธีโดยทั่วไป
วางกำลังประจำอยู่ที่เปอร์เซ็นต์นะครับแต่
การเคลื่อนที่ในพื้นที่การรบย่อมมีทั้งไปข้างหน้าและถอยมาข้างหลัง
นะครับ เราสามารถได้พื้นที่
ครับ
ไม่ใช่ถอยในลักษณะเพื่อที่จะล้มเลิกความตั้งใจบุก
ควบคุมเพิ่มมากขึ้นกว่าก่อนที่จะมีการปะทะ
อืม
การถอยสามารถถูกใช้เพื่อการสับเปลี่ยนกำลัง
นะครับ ซึ่ง เล่าให้ฟังถึงตัวแผนที่
เพื่อให้หน่วยอื่นเข้ามากระทำแทนหรือถอยเพื่อไม่ให้ข้าศึก
เราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ย เรา
บรรลุผลในการใช้อาวุธโจมตี
ควบคุมได้ด้วยการใช้
ในลักษณะของเป้านิ่งคือพูดง่ายๆ
อาวุธยิงนะครับ ถ้าใครดูที่แผนที่ก็จะเห็นว่าลักษณะการวางกำลังเนี่ย
ถอยเพียงชั่วขณะเพื่อให้ปลอดภัยกรณีถูกโจมตีทางอากาศ
ตัวปราสาทตาควายเองเนี่ยจะอยู่ในย่าน
ครับ
ชัดเจนนะคะ
กลาง นะครับ
ยืนยันไม่ใช่การถอนกำลัง
และ พื้นที่ที่จะ
ในขณะที่นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายก
เป็นพื้นที่ภูมิประเทศสำคัญในทางทหารทัพบกเป็นผู้พิจารณา
อธิบายในอีกเรื่อง
ว่าจะเลื่อนไปเมื่อใดนะครับ
อีกกรณีหนึ่งที่พลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ครับหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจออกมากล่าวหาว่ามีตัวแทนของฝั่งรัฐบาลครับ
สาเหตุที่ยังมีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง รัฐบาลไทยโดยเฉพาะที่ประชุมครม.เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
โทรศัพท์ไปสั่งการ
ย้ำ ให้กองทัพปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนไทยอย่างเต็มที่
ไม่ให้มีการปะทะตามแนวชายแดนเมื่อวันที่
และยังคงตรึงกำลังไว้ก่อน
24 กรกฎาคม วันแรกของการปะทะเลย
จนกว่าสถานการณ์จะดี
ค่ะ
นะครับ
ขึ้นนะครับ
ซึ่งพลเอกรังสีเนี่ยมาให้สัมภาษณ์กับพี่อ๊อฟชัยนนท์เอาไว้ผ่านทางรายการเรื่องใหญ่รายวัน
ซึ่งถือว่าเป็นการรักษาอธิปไตย ของประเทศไทยและดูแลพี่น้องประชาชน
ค่ะ
นะฮะ
ในพื้นที่จังหวัดชายแดนต่างๆครับ
คุณจิรายุบอกเลยว่าตรวจสอบข้อเท็จจริงจากบิ๊กเล็กรัฐมนตรีช่วยกลาโหมแล้ว
ส่วนการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติและสบทกที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์
ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรง ไม่มีการกระทำดังกล่าวตามที่พลเอกรังสีกล่าวอ้างและย้ำด้วยว่าบิ๊กเล็กบอกเลยไม่มีเหตุผลใดๆที่ต้องไปสั่งการลักษณะแบบนี้
ชายแดนในขณะนี้ เริ่มประชุมมาตั้งแต่ 9:30 น. นะครับก็ยังมีความคืบหน้าการรายงานนะครับว่า จะต้องปฏิบัติอย่างไร
คุณจิรายุครับบอกเลยว่า
มีคำแนะนำครับโดยเฉพาะรัฐบาลทัพบกเป็นผู้พิจารณานะครับว่าจะเลื่อนไปเมื่อใดนะครับ
บุคคลนี้ ก็น่าจะหมายถึงพลเอกรังสีนะครับ ปัจจุบันมาเล่นการเมือง
สาเหตุที่ยังมีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง
เป็นหัวหน้าพรรคการเมือง เพราะฉะนั้นคำพูดทุกคำพูด
รัฐบาลไทยโดยเฉพาะที่ประชุมครม.
ต้องมีความรับผิดชอบต่อเสถียรภาพของประเทศ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ ย้ำ ให้กองทัพปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนไทยอย่างเต็มที่
แม้ว่าจะเคยเป็นทหารแต่ปัจจุบันผันตัวมาทำงานการเมือง การพูดอะไรควรมีความสัตย์จริงเยี่ยงชายชาติทหาร
และยังคงตรึงกำลังไว้ก่อนจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะครับ
ไม่น่าจะทำตัวเป็นนักการเมืองรุ่นเก่า
ซึ่งถือว่าเป็นการรักษาอธิปไตยของประเทศไทยและดูแลพี่น้องประชาชน
ที่เน้นแต่วาทกรรม โดยไม่สนใจเสถียรภาพและความมั่นคงของชาติ
ในพื้นที่จังหวัดชายแดนต่างๆครับ
แล้วก็
ส่วนการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติและสบทกที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์
ขยายผล บิดเบือนให้เกิดความเสียหาย เอาคำสัมภาษณ์เก่าของคุณภูมิธรรม
ชายแดนใน
ในขณะนี้
เมื่อ 7 พฤษภาคมหรือเกือบ 3 เดือนก่อน
เริ่มประชุมมาตั้งแต่ 9:30 น.
ตอนที่เป็นรัฐมนตรีกลาโหม
นะครับก็ยังมีความคืบหน้าถึงการรายงานนะครับว่า
ที่คุณภูมิธรรมเคยออกมาพูดเรื่องการ
จะต้องปฏิบัติอย่างไร
ระมัดระวังสถานการณ์ไม่ให้
มีคำแนะนำครับโดย
ค่ะ
มีความรุนแรง
เฉพาะรัฐบาลทัพบกเป็นผู้พิจารณานะครับว่าจะเลื่อนไปเมื่อไหร่นะครับ
เอามาปั่นให้มีคนเข้าใจผิด คิดว่าเป็นไส้ศึก
สาเหตุที่ยังมีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง
ในเหตุการณ์ล่าสุด เนี่ยเหมือนเอาเรื่องเก่ามาเชื่อมโยงเป็นเรื่องใหม่แบบนี้ด้วย
รัฐบาลไทยโดยเฉพาะที่ประชุมครม. เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
นอกจากนั้นเนี่ยคุณจิรายุทิ้งท้ายนะคะบอกช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเปราะบางของสังคมไทยเพราะฉะนั้นประชาชนต้องรักสามัคคีอย่าปล่อยให้เกมการเมืองของประเทศเพื่อนบ้าน
ย้ำ ให้กองทัพปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนไทยอย่างเต็มที่ และยังคงตรึงกำลังไว้ก่อน จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะครับ
ที่ก่ออาชญากรรมสงครามมามีอิทธิพลเหนือคนไทยได้
ซึ่งถือว่าเป็นการรักษาอธิปไตยของประเทศไทยและดูแลพี่น้องประชาชน
ขณะที่คนไทยด้วยกันก็ไม่ควรปล่อยให้ใครพูดอะไรเพื่อเอามันหรือสะใจโดยไม่มีข้อเท็จจริง
ในพื้นที่จังหวัดชายแดนต่างๆครับ ส่วนการประชุมสภาความมั่นคงแห่ง
ครับ
รังแต่จะสร้างความสับสนและความขัดแย้งในสังคมค่ะ
ชาติและสบทก.ที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ ชายแดนในขณะนี้
ถือว่าชี้แจงชัดเจนนะฮะ
เริ่มประชุมมาตั้งแต่
ใช่ค่ะ
อีกหนึ่งประเด็นนะครับที่ต้องชี้แจงเช่นกันพื้นที่ช่องอานม้านะครับสรุปแล้วเรายึดได้ 100% จริงหรือไม่คือตอนนี้ทุกคนครับมันเกิดคำถามและเมื่อวานนี้ก็มีคำชี้แจงนะครับถ้าเป็นภาษาบ้านๆคือเราไม่ได้สามารถยึดได้แบบ
9:30 น. นะครับก็ยังมีความคืบหน้าถึงการรายงานนะครับว่า จะต้องปฏิบัติอย่างไร มีคำแนะ
100% นะฮะตอนนี้หยุดยิงแล้วแต่กัมพูชาเติมกำลังเข้ามาที่ชายแดนอย่างต่อเนื่อง